โฟร์ เค เฮิรตซ์ Podcast คุยแสบเรื่องเสียง
สวัสดีครับพวกเรา โฟร์ เค Hertz ครับ แล้วนี้เป็นรูปแบบรายการใหม่ของเรานะครับ มีชื่อตอนว่า โฟร์ เค Hertz Podcast ครับ ปีนี้ทั้งปีครับเราจะมีรูปแบบรายการใหม่ก็คือ Podcast เราจะมานั่งคุยกันชิลๆในหัวข้อที่เรานำมาพูดคุยกันในแบบเพื่อนนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็สามารถจะคุยกันให้ความคิดเห็นกันได้นะครับ
อืม เพราะว่าเนี่ยพอพอเจอหน้ากันมันเหมือนแบบมันมันกว่าเนาะ
เออ
มัน
ใช่
เพราะเราคุยกันแบบผ่านไลฟ์มาสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าถ้าเจอกันแล้วมาได้คุยกันอีกทีอะมันมันว่ะ
ใช่
มันจริงๆ
คือไลฟ์เนี่ยมันมี latency มันเวลาจังหวะมันเถียงกันนะมันไม่โบ๊ะบ้างไง
เออ
อ่า
มันแบบอะไรวะเดี๋ยวไอ้นั่นยกมือเดี๋ยวไอ้นั่นพูดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวยิงมุกกันไม่ทันแน่
อ่ะอันนี้ก็คือพูดพร้อมกันเลย
เออใช่ ส่วนอันนี้คือถ้าเกิดถ้าเกิดเราแบบไม่พอใจอะไรเงี้ยก็
แย่งกันพูดดีกว่า
เออซัดกันเลย
คืออันอันนี้มันมือมันถึงไง
ใช่
ใช่ปะ
ดีนะผมนั่งไกลสุด
ปากว่ามือถึง
คือรายการมันแบบสบายๆเนาะมันก็อยากให้แบบ
อืม
homey นะก็พยายามจะให้ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์มากที่สุดพยายามจะหาเรื่องที่มันดูลึกลับซ่อนเร้น
ใช่ครับ ลึกลับ
อืมอืมอืม
อืม
น่าสนใจ
น่าสนใจ
หรือถ้าใครมีอ่าอยากนำเสนอกับเราก็ได้ว่าอยากให้มาคุยกันเรื่องอะไรมันมานั่งทอล์กกันเนี่ย
ใช่
ว่าอยากให้เราคุยเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ
ใช่ส่งหลังไมค์มาก็ได้ใน
ใช่ใช่
message ของ Facebook อะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับอย่าลืมนะครับ
ครับ
กดไลค์กด Subscribe เราไว้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น Facebook และก็ YouTube กดไว้เลยครับ โฟร์ เค Hertz Podcast
คุยแสบเรื่องเสียง